สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ พี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้พบเจอกับนกมีดหมอตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีด ของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนี้จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ เป็นด้ามงาฝักไม้ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ ก็จะอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ ทุกท่านเล่มนี้ จะอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ ความยาวด้ามงาฝักไม้นะคะ นี่นะคะทุกท่าน มีความสวยงาม มีความเก่าเก็บนะคะ มีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ฝักนี้ก็จะรัดด้วย ทองฝาบาทนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ แต่ด้ามเขาเป็นด้ามงานะคะ ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ ปอกก็แห้งแกร่งดีมากๆเลยนะคะ ด้านในของมีดนะคะ ก็จะเป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่าน เป็นลายน่องสิง ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ ร่องลึกกระดูกงูชัดเจนนะคะ กระหนกดอกไม้นะคะ มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้ ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งนะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ อยากพกติดตัว หรือเอาไว้ที่บ้านติดรถติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ แล้วก็พกติดตัวไปได้ทุกที่เลยนะคะ มีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ พกมีดของท่านติดตัวไปด้วยนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ด้ามงาฝักไม้นะคะ ความยาว 7 นิ้วนะคะ เฉพาะใบ 3 นิ้วครึ่งนะคะ ใบมีดเขามีความสวยงามนะคะ มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้รัดด้วยหวายนะคะ หวายนี้ก็จะเป็นหวายคู่ตัวเข้ามาเลยนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ จะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ เล่มนี้ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ไม้ก็เป็นไม้เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ อายุการใช้งานก็เกือบจะ100 ปีแล้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ นี่นะคะทุกท่าน ใบมีดเขามีความสวยงามนะคะ หลวงพ่อท่านก็จะลงอักขระไว้ที่ใบมีดนะคะ เล่มนี้นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ได้มาแบบไหนนกมีดหมอให้ทุกท่านชมแบบนั้นนะคะ นี่นะคะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ นะคะทุกท่าน มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ มีดของหลวงพ่อนะคะ ท่านใดอยากพกติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็พกติดตัวไปด้วยนะคะ ป้องกันภูตผีปีศาจนะคะ ลมเพลมพัดนะคะ ไม่ว่าเราจะไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนแล้วก็พกติดตัวไปด้วยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีดของท่าน มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ มีดเล่มนี้ มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชม2เล่มนะคะ ด้ามงาฝักไม้และด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ท่านใดมองหาสนใจหรืออยากบูชานะคะ ก็โทรทักมาที่ไลน์นกมีดหมอได้นะคะ คนเราไปไหนมาไหนก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปกป้องคุ้มครองนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ติดรถติดตัวติดบ้านไว้นะคะ นี่นะคะทุกท่าน วันนี้ก็มีให้ทุกท่านได้รับชม2เล่ม2ขนาดนะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นกมีดหมอนะคะ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ